แล้วบ่อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้กินข้าวแลงจ้าพี่น้อง สาวอุบลเฮ็ดอ่า อ่อมไก่ใส่อัน ผักอิหยังก่อนล่ะ ปอกโชย ผักกาดดอกจ้ะ ไอ้อ่าทอดไก่ ส้มผักคือเก่าจ้ะตำแจ่วบองจ้ะตำแจ่วบองพ่อใหญ่ได้ปลาคือเก่าจ้ะข้าวเหนียว
Um,
ติ๊บใหญ่ๆคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวแลงนำกัน What we have today?
uh, today, this is uh, it's kind of like a Thai soup, but heaps of vegetables and chunky bits of chicken. And then fried chicken, garlic, pineapple, uh, pickled vegetables. This
Chili paste.
um, chili paste, really nice. Vegetables and sticky rice.
Please guys come join us. Charlene, come have dinner with us.
Mm.
Before eat, we thank you to you guys for all come support my channel. ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะมาจ้ะ กินข้าวกัน
Yeah.
อืม น้องโฟนให้เอ็มมาเด้อลากินข้าวแม่ เอฟ ซี ล่ำลูกกามาเด้อจ้า เจ แอล น้องหนู น้องเกล น้องมาลี่ป้าเพน น้องอุ้มกินยกครัวนอนนำกัน น้องหอม น้องจิตแคริฟาร์มป้าไก่บายอินเดีย เบิร์ดสุภูสุคนจ้า เอิญเบิร์ดสุคนนะจ้าเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามสาวอุบลมาเด้อจ้า กินข้าวกัน อ่ะ
Mm. How's that job on?
เบิร์ดสุหมองสุบอนนะจ้า พี่น้องฟังเล่าห้าโมนัน ยุโรปอเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียมาเด้อจ้า อืม ซาลาบ่ทันเลิกงานอยู่จ้า
Yeah.
อืม พ่อใหญ่กินปลาอบคือเก่าจ้ะ
Oh, yum. Look at that.
อืม
Mm.
กินปลาอบกับแจ่วบองกับพ่อแล้ว หันกินไก่แล้วก็ปวดขาพี่น้อง หันกินหมู คันซื้อมา สาวอุบลก็กินแล้วก็บ่แซ่บบ่มักเราก็บ่อยากกิน เอา เอาทัพพีใหญ่มาแบบ <laughs> อ่อมแต่ว่าก็สิซดน้ำ อืม บ่นัว แซ่บ เฮ็ดถ้วยเดียว ผักมัดหนึ่งเลยบ่เฮ็ดหลายมื้อ
Ooh, that's that's nice and spicy, that one. Wow.
อืม ส้มผักกับสาวอุบลเฮ็ดหลายๆเอาเข้าช่องแข็งไว้พี่น้อง ส้มผักกาดเขียวใส่กะหล่ำแซ่บๆ อือ สดน้ำอ่อมคือแซ่บเนาะ อืม
Okay.
อืม ครับ อืม
Quite quiet today.
ครับ พี่น้องเอ้ยอากาศ <laughs> จักแม่นหยังหนาว มื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อแต่ว่าก็หนาว Hi very cold today.
Mm.
พ่อใหญ่จนได้เปิดแอร์อุ่นพี่น้อง ก็มีหยังฮ้อนล่ะหนาวหนาวละฮ้อนอยู่
That's why they say New Zealand is like four seasons in one day. You get them all in one day. You get the warm, the heat, the cold, everything.
พยาบาลหลายฤดูกาล New Zealand Pickle vegetable ส้มผักเลยจ้ะพี่น้อง สาวอุบลคือลืมอ่ะภาษาอังกฤษมือละคำโดนโดนมือแล้ว <laughs> โสดด้วยจ้ะเฒ่ามากหลงหน้าหลงหลังอืม
Oh, thanks,
เจ้าเข้าอีกบ่พะยัง
Mm.
อืมอีตานี่เบิ่งเวลาแล้วพี่น้อง <laughs> อืม
That's spicy.
Because
Mm.
<laughs> พ่อใหญ่ค่าแสบอยู่จ้ะ อืม ก่อนก่อน
Oh, that's so good.
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามจ้า บ๊ายบายจ้า
ผมครับ